นี้เป็นที่ที่ซื้อใหม่นะคะ จาก ซื้อที่จากน้องชายผู้ใหญ่บ้านที่ติดกันก็ได้ต้นบักแงวด้วยนะคะ พี่น้องต้นยางพาราแล้วก็ต้นแงวนะ เนี่ยสามีก็มายืนมองสุรี่ มีต้นบักแงว มีจักจั่นด้วย แล้วก็นี่ก็จะเป็นสวนยางพาราลงไปนะคะเนาะนี่ค่ะ เป็นสวนยางพาราแล้วก็ ทำเลนะคะ ตรงนั้นก็เยอะมากเลย ทำเล โอ้บักแงวกำลังเป็นลูกค่ะดกดกค่ะพี่น้อง ดกมาก อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็นยางพาราค่ะ ยางพารา นี่ค่ะ ก็ยาวไปโน่นเลยค่ะนะคะ ยาวไปโน่น ไปไกลเลยค่ะนะคะ ไกลเลยเนาะ ส่วนทุ่งนานะคะ ทุ่งนาที่ติดกันก็ คุณจำลองซื้อเอาจากน้องชายผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคะ ตรงนี้มี Wi-Fi
Mhm.
มีสัญญาณ Wi-Fi
Allez.
ไป
Chaud.
ร้อน ไป เมื่อกี้ก็แหนมก็ขับรถขึ้นมานี่แหละค่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเลย นี่ค่ะ ตรงนี้มี Wi-Fi คลื่นเต็มเปี้ยเลยค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าบักหวดขานะคะ เยอะเหลือเกินเต็มสวนอยู่ บักหวดขา ค่ะ นี่ก็ ที่เป็นที่เก่าของนางเองนะคะ ตรงนี้ ก็เป็นที่นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็ มันก็เอาไว้เนาะเป็นกอข้าวหลามนะคะ เอาไว้ใช้ข้าวหลาม เมื่ออันนี้เอาไว้ค่ะ เอาไว้ทำข้าวหลามกินนะคะ หน่อไม้ สุรี กินบักหวดคาจ้าแซ่บอร่อย พามาเดินชมที่ไร่นะคะ ปลูกยางพารา แล้วก็ปลูกมันสำปะหลังค่ะ มันจะได้ไม่ตาย เดินกลับเถียงโน่นก็ใช่นะคะ สวนทั้งหมดเลยค่ะสวนของนางทั้งหมดเลย เดี๋ยวนี้เราก็กลับ บ๊ายบาย
Tout mon.
เว้ย เฟปุอีมอบ๊ายบายมุมมามุ
Mhm.